สวัสดีวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกสาม วันมงคลแบบนี้นะ วันที่ เก้า นะอ่ะ สำหรับชาวเลขเด็ดเราก็เป็นประจำทุกๆเช้านะนะ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรอาจารย์จะมาบอกวิเคราะห์เลขให้ฟังแต่เช้า เลขของมหามนตรานั้นจะเกิดจากเลขสองชุดนะ ชุดแรกก็คือเลขที่เกิดจากการเสี่ยงทายพวกเรา เสี่ยงทาย ไข่มงคลนะแม่เหมยฟ้าก็จะเป็นเลขสามหลัก ชุดที่สองเนี่ย เกิดจากการคำนวณดวงดาวที่โคจรในวันนี้ที่โดดเด่นนะนะว่าเอ๊ะจะเป็นเลขไหนบ้างก็บางครั้งก็มีสามหลักสี่หลักแล้วแต่อย่างวันนี้มีสี่หลักนะ เราก็มาจับเลขเล่นกันอ่ะชุดแรกก่อน เลขจากการเสี่ยงทายวันนี้ จะเป็นเลขสามเลขเจ็ดเลขหนึ่ง คล้ายเลขที่ คำนวณเมื่อวานแต่ว่าวันนี้เลขจากการเสี่ยงทายเลขสามเลขเจ็ดเลขหนึ่ง ก็ตามสูตรแต่ละคนก็ตามถนัดเนาะบางคนก็ เอาสามเอาเจ็ดเอาหนึ่งมาบวกกันได้ สิบเอ็ด แล้วก็ รวมกันก็ได้สองดังนั้นสาม เจ็ด หนึ่งรวมกัน ก็ได้หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองอ่ะจับเล่นไงสาม สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ดได้หมดนะ อย่าลืมสิบเอ็ดแล้วก็สองด้วย เลขชุดที่สองเป็นเลขเกิดจากการ คำนวณดวงดาวนะ ก็ได้สี่ตัววันนี้ หนึ่ง หก ห้า สอง อีกทีนึงนะเลขจากการคำนวณดวงดาวหนึ่ง หก ห้า สอง หนึ่ง หก ห้า สองนี่ เราก็เล่นได้หลายอย่างเริ่มจากหาตัวรูดก่อนใช่ไหมบางคนชอบรูดใช่ไหม ลองเอาหนึ่ง หก ห้า สองมารวมกันก็ได้หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ อ่าสิบสี่รวมกันได้ห้าจะรูดห้าก็ได้เพราะฝั่งเมื่อกี้รูดสองไปแล้วใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมแต่ละตัวมีโอกาสเบิ้ลหมดเลย หนึ่ง หนึ่ง หก หก ห้า ห้า สอง สองแล้วก็ซอยเลยหนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก ห้า หก สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า สองแล้วก็สอง ห้า สอง หก สอง หนึ่ง เห็นไหมจริงๆแล้วในทุกๆหมวดมีสิทธิ์ออกตั้งแต่ สองสมมติว่าหนึ่งใช่ไหมก็ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สองไปถึงหนึ่ง เก้ามีโอกาสหมดเลยแต่ว่าเลขที่มันเด่นมันอาจจะเป็นเลขที่วนเวียนอยู่ข้างในนี้เช่น ต้องเป็นเลนหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกใช่ป่ะอ่ะทวนอีกทีนึงนะวันนี้เลขจากการคำนวณ มีหนึ่ง หก ห้า สองเลขจากการเสี่ยงทายมีสาม เจ็ดแล้วก็หนึ่งอย่าลืมว่า คนที่จะถูกหวยรวยมีองค์ประกอบสามข้อคือหนึ่งวันนี้วันที่เก้ามิยอสองห้าหกสามเนี่ยต้องมีดวงถูกหวยสองคือต้องมีเลขอาจารย์ให้เลขไปแล้วนะแล้วสามคือต้องตัดสินใจบวกลบคูณหารถูกนั่นแหละเพื่อเขาองค์ประกอบแล้วก็จะเป็นคนที่ถูกหวยในวันนี้อย่างแน่นอนส่วนใครที่อยากจะรับรู้เลขมงคล แบบนี้ทุกๆวันเลยอ่ะจะเสี่ยงโชคโดยเฉพาะงวดใหญ่ทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกเนี่ยมีวิเคราะห์เจาะลึกแน่นอนติดตามในช่อง YouTube ส่วนใครที่อยากจะได้เป็นเลขที่เป็นภาพใช่ไหมสามารถเอาไปวิเคราะห์เอาไปดูได้เนี่ยก็ต้องไปดูในกลุ่มไลน์ซึ่งอาจารย์จะ บอกช่องทางไว้ตรงนี้นะหลายๆคนเลยพอฟังอาจารย์เสร็จเอากระดาษมาจดไว้ก่อนแต่ถ้าใครอยากให้สรุปเป็นเลขมาเลยก็ตามไปดูในกลุ่มไลน์นะก็มีเลขลงให้เป็นภาพทุกๆวันดูง่ายดูสะดวก ก็ ส่วนใครที่อยากได้เรทที่ดีๆเงื่อนไขในการจ่ายที่ดีๆอาจารย์ก็แนะนำช่องทางไว้เช่นเดียวกันพวกเราอ่ะเป็นเจ้าของเงินพวกเราเนี่ยมีสิทธิ์หมดเลยที่จะ วิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบเองได้ว่าเราชอบที่ไหนที่ไหนเรทดีเงื่อนไขดีนะเราก็สามารถเล่นที่นั่นได้อาจารย์มีโควต้าให้สำหรับพวกเราที่อยากจะได้รู้สึกว่ามีเงื่อนไขที่ดีแล้วก็ชัวร์เนี่ยก็เข้าไปได้ช่องทางที่แนะนำเอาไว้นะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนที่ติดตามกันนะโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินมีทองมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆวันสวัสดี